สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ว่า Bitcoin กับหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเอ่อมันเกี่ยวเนื่องกันยังไงนะคะ หลายคนอาจจะมอง Bitcoin แค่เรื่องราคาซื้อซื้อขายขายเนาะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีมิติทางเศรษฐศาสตร์ที่แบบน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจเรื่องนี้ให้เข้าใจง่าย ๆ กันค่ะ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าถ้าเรามองในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ย Bitcoin ก็เอ่อมีคนเปรียบเทียบนะครับว่าเหมือนเป็นเปลือกหอยดิจิทัล
เปลือกหอยดิจิตอล
ครับ คือเหมือนสมัยก่อนที่เราใช้ของหายากอย่างเปลือกหอย เป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยน เพราะมันมีจำกัดไงครับ Bitcoin ก็เหมือนกัน คือถูกออกแบบมาให้มีจำกัดตายตัวเลย แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันต่างจากเงินปกติ เงินบาท เงินดอลลาร์ ที่ธนาคารกลางเอ่อสามารถพิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ จุดนี้แหละครับ คือความเชื่อมโยงแรกเลยกับเศรษฐศาสตร์ เรื่องอุปทาน supply ที่มันจำกัดจริง ๆ ครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วในแง่ของการเป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยนล่ะคะ Bitcoin มันทำหน้าที่นี้ได้ยังไง ข้อมูลบอกว่าใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลาง
ใช่ครับ ตัวบล็อกเชนเนี่ย ถ้าให้พูดง่ายๆ ก็เหมือนสมุดบัญชีดิจิตอลที่มันกระจายให้ทุกคนในเครือข่ายช่วยกันดู ช่วยกันตรวจสอบธุรกรรมที่เราทำกัน
อือฮึ
หรือที่เขาเรียกกันว่าการขุด mining นั่นแหละครับ ซึ่งต้องใช้คอมพิวเตอร์แรงๆหน่อย มันเลยโปร่งใส ตรวจสอบได้ ไม่ต้องผ่านธนาคาร
ค่ะ แต่ก็เหมือนจะมีข้อจำกัดเรื่องความเร็วใช่ไหมคะ
ครับครับ มีข้อสังเกตเรื่องนั้นอยู่ คือมันอาจจะยังไม่เร็วพอสำหรับการซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ซื้อกาแฟอะไรแบบเนี้ยอาจจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นการซื้อของใหญ่ๆ นะครับ อย่างรถยนต์ บ้าน หรือธุรกรรมมูลค่าสูงๆ อันนี้ก็พอจะเทียบได้กับการใช้ทองคำเป็นสื่อกลางในสมัยก่อนครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องที่คนพูดถึงบ่อยๆ เลยคือความผันผวน ทำไมราคา Bitcoin มันถึงได้แกว่งแรงขนาดนั้นล่ะคะ มีข้อมูลเปรียบว่าเหมือนประมูลราคากันรายวันรายนาทีเลย
โอ้ ใช่เลยครับ การเปรียบเทียบว่าเหมือนประมูลรายนาทีนี้เห็นภาพชัดมาก แสดงว่าจิตวิทยาตลาดนี้มีผลเยอะจริง ๆ ครับ เหตุผลหลักๆ เลยคือ Bitcoin มันไม่มีมูลค่าในตัวเองจริง ๆ จัง ๆ แบบทองคำที่เรายังเอาไปทำเครื่องประดับหรือใช้ในอุตสาหกรรมได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
มูลค่า Bitcoin มันเลยขึ้นอยู่กับความต้องการหรือ demand ในตลาดล้วนๆเลยครับ ซึ่งก็คือความเชื่อมั่นของคนบวกกับแรงเก็งกำไรด้วย มันเลยต่างจากแนวคิดเอออย่าง Libra ที่เคยมีคนคิดจะทำที่พยายามจะผูกค่ากับตะกร้าเงินจริง ๆ เพื่อให้ราคามันนิ่งขึ้น
มีอีกคำหนึ่งค่ะ ทองคำดิจิตอลที่บอกว่า Bitcoin เป็นเครื่องมือป้องกันเงินเฟ้อได้ เพราะมีจำกัด สวนทางกับเงินปกติที่พิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ จนด้อยค่าลง อันนี้จริงแค่ไหนคะจากข้อมูลที่เราดูมา
แนวคิดนี้เป็นจุดแข็งสำคัญของ Bitcoin เลยนะครับ ด้วยความที่มันมีจำกัดนี่แหละ แต่ว่าเอ่อในทางปฏิบัติจริง ๆ จากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ย Bitcoin มันยังเคลื่อนไหวค่อนข้างจะตามตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ อยู่นะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ เวลาธนาคารกลางอย่างเฟดที่อเมริกาเขาส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ย เพื่อสู้กับเงินเฟ้อเนี่ย ราคา Bitcoin ก็อาจจะโดนกดดันไปด้วยเหมือนกัน
อ๋อ เหมือนหุ้นเทคอะไรแบบนั้น
คล้าย ๆ อย่างนั้นเลยครับ ดังนั้นแม้ตามทฤษฎีมันมีศักยภาพป้องกันเงินเฟ้อระยะยาวได้ เพราะมันมีจำกัด แต่ในระยะสั้นเนี่ยมันยังถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยความเสี่ยงในตลาดมากกว่าที่จะทำหน้าที่เหมือนทองคำจริง ๆ เวลาเกิดวิกฤต
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่ากลไก halving ของมันที่ลดจำนวน Bitcoin ใหม่ลงครึ่งหนึ่งทุกๆ ประมาณ สี่ ปีเนี่ยก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อของตัว Bitcoin เอง มันลดลงเรื่อยๆ ในระยะยาวนะครับ ซึ่งหลายคนก็ยังเชื่อในศักยภาพตรงนี้อยู่
พอฟังแบบนี้แล้ว การมีอยู่ของ Bitcoin มันส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ ระบบการเงินเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยยังไงบ้างคะ
ผลกระทบมีแน่นอนครับ แล้วก็น่าจับตาดูมาก ๆ อย่างแรกเลยคือเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันอาจจะเข้ามาลดบทบาทตัวกลางอย่างธนาคารในการโอนเงิน หรือบริการการเงินบางอย่างได้
คล้ายๆ พวกแอปจ่ายเงินในจีนนะคะ
ใช่ครับ คล้ายๆ Alipay หรือ WeChat Pay ที่เข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมคนไปเลย อันนี้มันก็สร้างความกังวลให้ธนาคารกลางหรือผู้กำกับดูแลเหมือนกันนะครับ เพราะเหมือนมีระบบการเงินอีกระบบหนึ่ง ที่มันขนานกันไป แล้วก็ไม่ได้อยู่ใต้การควบคุมโดยตรงของรัฐบาลไหนเลย
อืม ก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ
ครับ และนอกจากนี้เราก็เริ่มเห็นพวกนักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ กองทุน Family Office หรือแม้แต่แนวคิดที่ว่าบางประเทศอาจจะเก็บ Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรองเชิงกลยุทธ์ด้วยซ้ำ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะครับ อาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องสินทรัพย์สำรองในระบบเศรษฐกิจโลกไปเลยก็ได้
โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วถึงแม้จะจับต้องไม่ได้ แต่เรื่องความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัยของระบบ Bitcoin เองล่ะคะ มันเป็นยังไง
ตัวระบบบล็อกเชนของ Bitcoin เนี่ยถูกออกแบบมาให้ปลอดภัยสูงมากนะครับ การจะย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลเก่าๆ ที่บันทึกไปแล้วเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะทุกอย่างมันถูกบันทึก ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันโดยคนทั้งเครือข่าย
ค่ะ
มีคนเปรียบเลยนะครับว่ามัน secure ยิ่งกว่าทองคำในแง่ของการตรวจสอบความถูกต้อง ความโปร่งใส เพราะมันไม่ต้องอาศัยความเชื่อใจในตัวกลางคนใดคนหนึ่งเลย
แต่ก็เคยได้ยินเรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์นะคะว่าอาจจะมาทำลายระบบได้
ครับ อันนั้นเป็นข้อกังวลในระยะยาวมากๆครับ แต่ก็มีการวิจัยพัฒนาหาวิธีป้องกันปัญหานี้กันอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจกัน
โอเคค่ะ งั้นสรุปแล้ว Bitcoin กับเศรษฐศาสตร์นี่มันเกี่ยวพันกันในหลายมิติมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างอุปทานจำกัด การพยายามทำหน้าที่เป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยน ไปจนถึงการเป็นสินทรัพย์ที่คนใช้เก็บมูลค่าหรือเก็งกำไร ซึ่งมันก็ท้าทายแนวคิดเดิมๆ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อโครงสร้างระบบการเงินโลกได้จริง ๆ แม้จะยังมีความผันผวนสูง แล้วก็มีข้อถกเถียงกันอยู่เยอะก็ตาม
ถูกต้องเลยครับ และประเด็นที่ข้อมูลเหล่านี้ชวนให้เราคิดต่อก็คือว่า ถ้าเทคโนโลยีการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือที่เรียกว่า decentralized finance DeFi เนี่ยนะครับ ที่มี Bitcoin เป็นเหมือนหัวหอกตัวแรก ๆ เนี่ย มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ จัง ๆ เนี่ย
ค่ะ
มันจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าแล้วก็เปลี่ยนความเข้าใจพื้นฐานที่เรามีต่อคำว่าเศรษฐศาสตร์ในอนาคตไปได้ยังไงบ้าง อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ผมว่าน่าติดตามมากๆเลยครับ